สวัสดีครับนะครับแฟนเพจนะครับไร่วรรณสานะครับวันนี้พักเรื่องอ้อยกันสักหน่อยนะครับ จะพามาชมสวนนะครับ นี่เป็นสวนนะครับ สวนมันญี่ปุ่นนะครับ นะครับก็ปลูกไม่เยอะนะครับ ปลูกไว้ขยายพันธุ์นะครับในส่วนนี้นะครับ ข้างๆก็จะเป็นแปลงอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับ นะครับแปลงนี้ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะครับ มันหวานญี่ปุ่น นะครับแปลงนี้นะครับก็ผมก็ใช้น้ำนะครับโดยใช้ ระบบน้ำหยดเข้าช่วยนะครับ ก็มีไม่เยอะนะครับ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมานะครับมาตัดยอดนะครับตัดยอดไปขยายต่อนะครับ นะครับแล้วก็จะพามาชมนะครับชมหัวนะครับลองขุดดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยลองแพนกล้องนะครับดูบรรยากาศรอบๆนะครับ มีหมดนะครับอยู่ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแตงไทยนะครับ แตงไทยแตงโมฟักทองนะครับ ถั่วลิสงนะครับ นะครับนี่เป็นแตงไทยนะครับบวบนะครับ อ่าพวกนี้เพิ่งปลูกตอนหน้าฝนนะครับ นะครับตรงนี้ไม่ได้ใช้น้ำหยดนะครับเพิ่งปลูกนะครับลองแผนกล้องไปนะครับ ก็จะมีแตงไทยนะครับ มีถั่วลิสงนะครับมีบวบนะครับ ฟักทองนะครับแตงโมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับเดี๋ยวชมบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ แผนไปแผนมาก็จะเริ่มวินแล้วนะครับ นะครับ นะครับผมก็นะครับขั้นแรกนะครับจะพามาดูแตงไทยนะครับแตงไทยกันก่อนเลยนะครับ มันจะเป็นหมากในรอบนี้ นะครับเดี๋ยวลองไปดูนะครับ นะครับ นี่คือหัวแปลงฝั่งนู้นนะครับที่ถ่ายรูปตะกี้นะครับนี่คือท้ายแปลงนะครับนี่มาดู แตงไทยนี่ปลูกมีอยู่ร่องเดียวนี่แหละครับพอได้กินนะครับพอได้กินได้ฝาก ญาติๆนะครับ มาดูที่มันเป็นลูกไงนะครับ เอ๊บ นะครับอ่านี่ดูดูนี่ก่อนนะครับ นี่ ใช่ปะ ก็เป็นนี่ครับเทปน้ำหยดครับ นี่ดูเทปน้ำหยดก่อนนะครับ มาดูลูกแตงไทยนะครับ นี่ เป็นไงเป็นไงนะครับ มีหลายพันธุ์นะครับมีหลายพันธุ์เหมือนกันนะครับนี่ดู นะครับ รู้สึกว่าตัวเองจะบังแสงนะครับ แบบนี้ก็มีนะครับ นี่นะครับนี่สวนหลังบ้านนะครับนี่ นี่ นะครับก็จะมีลูกกันไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าพ่ออยู่ไหนนะครับเนี่ยมีลูกนะครับเนี่ย ดูนะครับก็จะมี หลากหลายสายพันธุ์นะครับเก็บเองปลูกเองนะครับ กินปีนี้เก็บในไว้นะครับรอปลูกปีหน้านะครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยนะครับ จะมีประมาณนี้นะครับ ดูเนี่ยนะครับดูเปิดดูนะครับเปิดดูเนี่ย แน่แน่กำลังได้ที่เลยนะครับเนี่ย มีอยู่สามลูกเรียงกันเลยนะครับเนี่ย สามทหารเสือเนี่ยนะครับ เปิดดูก็จะเห็นนะครับนี่ นะครับทีนี้มาดูแตงโมนะครับแตงโม แตงโมก็ปลูกเองนะครับปลูกเองกินเองปลอดสารพิษนะครับ แตงโมก็ปลูกมาเยอะนะครับปลูกซื้อมาซองเดียวนะครับซองเดียว นี่ดูดูลูกนะครับนี่ นี่นะครับ ลูกเล็กลูกใหญ่นะครับ นี่นี่ไปดูลูกนี้ ชงก็สีใหญ่กว่าหมู อัด แบบนี้นะครับเริ่มเก็บไปบ้างแล้วนะครับนี่นี่ลูกใหญ่นะครับเนี่ย ใหญ่เหมือนกันครับเนี่ยปลูกไม่เยอะนะครับเนี่ยมีลูกให้เห็นนะครับ เนี่ยนะครับนี่ลูกหนึ่งนะครับ นี่นะครับ พาน้องกษาลงมาเก็บนี่ดีใจนะครับ ลูกสาวนะครับ ดีใจมากเลยครับมาเก็บแตงโมนะครับ อุ้มกันแทบไม่ไหวเลยนะครับเนี่ยดูดูนะครับ แตงโมนะครับ ให้น้ำหยดเหมือนกันนะครับร่องนี้นะครับปลูกไม่เยอะนะครับซองเดียวเหมือนกัน นะครับ นี่นะครับ วันนี้นะครับจะมาลองนะครับ มาลองขุดดูนะครับ มันแครอทนะครับ มันญี่ปุ่นนะครับไส้สีส้มนะครับตัวนี้นะครับ อายุเจ็ดสิบห้าวันนะครับจะมาลองขุดดูนะครับว่า มันจะมีหัวไหมนะครับ นะครับนี่เป็นกรรไกรตัดยอดนะครับตัดยอดไปขยายต่อนะครับ ลองขุดดูนะครับ มีหัวบอนะครับ จะมีหัวไหม หรือมันจะมีแต่หาง ครับเริ่มเจออะไรบางอย่างแล้วนะครับ นี่นี่นี่ ขุดออกมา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  นี่ เริ่มเจอแล้วนะครับหนึ่งหัว นี่ครับ ใช้มือดีกว่า นี่นะครับ นี่หนึ่งหัว นี่หนึ่งหัวนะครับ นี่กำลัง แต่ยังไม่ใหญ่นะครับ นี่ เจอหนึ่งสองสามนะครับ ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่ขุดรอบๆก็น่าจะมีเพิ่มอีกนะครับ นี่ มันนะครับอายุ เจ็ดสิบห้าวันนะครับเนี่ย นะครับ มันหวานญี่ปุ่นนะครับตัวนี้เป็นมันแครอทนะครับนี่ดู นะครับ นะครับกำลังเก็บยอดนะครับเพื่อไปขยายต่อนะครับนี่ นะครับสวยงามเลยนะครับ